โอมุชเปอร์เนาะทีนี้เริ่มแฮตโตกอลบาภาษาเนาะ
ตอนนี้อีแพทแต่แค่ก่อการลาสตาเนาะ
เม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวโอมุชุเปอร์รู้ลึกรู้จริงรู้เท่าทันข่าว ประจำวันอังคารที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดิฉันนางสาวสิริขวัญประเสริฐถุงทองค่ะ
ดิฉันนางสาวนันทชาสิริวนาธรค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ทางเพจ Facebook และ YouTube Channel โอมุชุเปอร์ค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มต้นกันด้วยข่าวที่น่ายินดีกันก่อนเลยนะคะเขาคนนี้น่าจะถึงได้ว่าเป็นบุคคลที่สร้างแรงใจให้แก่นักเสี่ยงโชคจากสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้านเราไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ค่ะเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากการประกวดผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ข้อความระบุว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ใกล้เรานี่เองแฮชแท็กเรือจำอำเภอแม่เสรียง ผู้สื่อข่าวจึงติดตามสอบถามไปยังผู้ที่ถูกระบุว่าถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบ คือคุณสุทธิพล มงคลเจริญฤทธิ์ผู้คุมเรือจำแม่เสรียงค่ะ โดยตนนั้นระบุว่าตอนเช้าก่อนไปทำงานตนได้แวะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตอนเลือกไม่ได้คิดอะไร และได้มาทำงานตามปกติจนกระทั่งช่วงเย็นทราบผลประกาศออกมาว่าตนนั้นถูกเลขรางวัลที่หนึ่งรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากเพื่อนที่ทำงานต่างร่วมแสดงความยินดีซึ่งเงินที่ถูกรางวัลครั้งนี้ส่วนหนึ่งจะแบ่งไปทำบุญและเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกค่ะ
ค่ะต่อมานะคะ เป็นข่าวที่น่ายินดีค่ะ ชาวบ้านเฮเปิดหมู่บ้านแม่สามแลบแล้ว หมู่บ้านแม่สามแลบหมู่หนึ่งตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้กลับมาเปิดหมู่บ้านตามปกติแล้วนะคะ โดยหลังจากสิ้นสุดคำสั่งปิดหมู่บ้านแม่สามแลบเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ชาวบ้านต่างยินดีที่ได้กลับมาประกอบอาชีพ และดำเนินชีวิตตามปกติ ยังระบุว่ายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่ต้องการจะแวะเวียนมาชมธรรมชาติที่สวยงาม ความหลากหลายของวัฒนธรรม และวิถีชีวิตริมน้ำสารวินของหมู่บ้านแม่สามแลบ ทั้งนี้คนในพื้นที่ยังคงมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่ง สาขาแม่ฮ่องสอน หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ ห้า อำเภอแม่เสรียง โดยนายสมจินเนตรประดิษฐ์ หัวหน้าหน่วยได้มอบหมายให้นายทวีตาคาม พนักงานพิทักษ์ป่า เป็นตัวแทนเข้าประชุม ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนหมู่บ้านนำร่อง ตามโครงการแผนงานขยายเขตไฟฟ้า ให้บ้านเรือนที่ไม่มีไฟฟ้า โดยจะใช้พลังงานทดแทนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งในเขตพื้นที่ของหน่วยมีหมู่บ้านที่ได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านนำร่องสองหมู่บ้าน ได้แก่บ้านเสาหิน บ้านสลาเจียงตอง อำเภอแม่เสรียง ณ ห้องประชุมการไฟฟ้าภูมิภาค สาขาแม่เสรียงค่ะ
ข่าวต่อมานะคะ จับตาคลัสเตอร์บ้านห้วยบง ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอแม่เสรียง สั่งปิดบ้านห้วยบงเป็นการชั่วคราวค่ะ นายสังคมคัดเชียงแสง ในอำเภอแม่เสรียงในฐานะเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ออกคำสั่งอำเภอแม่เสรียงที่ สามร้อยเก้าสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องปิดหมู่บ้าน ห้ามเข้าออกพื้นที่ที่สั่งการปิดเป็นการชั่วคราว เนื่องจากการที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่เสรียงเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอแม่เสรียงได้มีการออกปฏิบัติการค้นหาผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกในพื้นที่หมู่บ้านห้วยบง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ด้วยวิธีการตรวจ เอ ที เค ผลตรวจเป็นบวกจำนวนหนึ่งค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า มิให้แพร่ขยายออกไปเป็นวงกว้างในอำเภอแม่เสรียงจึงได้มีคำสั่งปิดพื้นที่หมู่บ้านเป็นการชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น และได้รับอนุญาตให้เจ้าพนักงานโรคติดต่อ ห้ามบุคคลที่มีครัวเรือน และหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่บ้านห้วยบงเดินเข้าออกพื้นที่ดังกล่าว เว้นแต่การรักษาพยาบาลการกู้ชีพกู้ภัย หรือกรณีที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานโรคติดต่อ ห้ามพบปะปฏิสัมพันธ์กับบุคคลในครอบครัวอื่นห้ามจัดกิจกรรมสังสรรค์งานเลี้ยงงานรื่นเริงโดยเด็ดขาด ให้เว้นระยะห่างหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับบุคคลอื่น รวมถึงการสวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้า ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆอย่างเคร่งครัด และให้คณะกรรมการหมู่บ้านหรือชุดชรบประจำหมู่บ้านตรวจตราเฝ้าระวังการเข้าออกพื้นที่หมู่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้เทศบาลตำบลแม่ยวมสนับสนุนอาหารเจลแอลกอฮอล์หน้ากากวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ตามอำนาจหน้าที่โดยคำนึงถึงสถานการณ์การเงินการคลังของท้องถิ่นตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ
ข่าวต่อมานะคะ วันที่ สาม ตุลาคม นายสงวนศรีสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลแม่ยวม พร้อมด้วยคณะลงพื้นที่บ้านห้วยบง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อมอบของอุปโภคบริโภค หน้ากากอนามัย เจลล้างมือ จำนวน สี่ร้อย ชุด ให้กับนายประกอบสมเย็น ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยบง เพื่อแจกจ่ายแก่ราษฎรผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ราษฎรบ้านห้วยบงค่ะ
ค่ะข่าวต่อมานะคะ ศูนย์กักกันโรคชุมชนโรงเรียนบ้านแม่สวดไม่มีผู้ป่วยแล้วนะคะ เด็กนักเรียนทยอยกลับภูมิลำเนาหลังกักตัวค่ะ ความคืบหน้าหลังจากศูนย์กักกันโรคชุมชนนะคะ โรงเรียนบ้านแม่สวดอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ไม่มีเด็กนักเรียนรักษาตัวแล้วนะคะ โดยทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสบเมยได้นำใบรับรองการตรวจผลโควิดของนักเรียนจำนวน สิบสี่ ราย ที่กักตัวครบ สิบสี่ วันแล้ว ผลการตรวจเป็นลบมามอบให้นักเรียน ซึ่งเป็นผลยืนยันให้สามารถกลับบ้านได้ ทางนี้ได้ให้ความรู้การปฏิบัติตนหลังการรักษาตัวในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้สร้างความเข้าใจแนวทางปฏิบัติตามมาตรการคำสั่งป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งการประเมินสุขภาพจิตให้กับนักเรียนก่อนเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา อย่างไรก็ตามคุณครูโรงเรียนบ้านแม่สวดยังควรดูแลเด็กนักเรียนที่ออกจากศูนย์กักกันโรคชุมชนโรงเรียนบ้านแม่สวดจำนวน ห้า ราย ที่ประสงค์จะกักตัวต่อในโรงเรียน โดยรวมไม่มีอาการใดๆ ขอบคุณข้อมูลจากโรงเรียนบ้านแม่สวดค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นข่าวทั่วไปนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กิจกรรมงาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี การยกฐานะเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นจังหวัด ณ ลานสิงห์คู่ วัดพระนอน ตำบลจองคาม อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีการประกอบพิธีพราหมณ์ จุดเทียนวิปัสสี การอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และถวายเครื่องบวงสรวงแก่พญาศรีหนาถราชา อดีตเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอน ในส่วนของวันที่ ยี่สิบเก้า นั้น ได้มีการประกอบพิธีทำบุญเมือง ณ ศาลากลาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีกิจกรรมทางศาสนาสี่ศาสนา ได้แก่ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาซิกข์ค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนสืบไป
ส่วนราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมส่งผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนย้ายดำรงตำแหน่งไปยังจังหวัดลำปางค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน หัวหน้าส่วนราชการต่างๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมแสดงความยินดีและร่วมเดินทางส่งนายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องด้วยย้ายดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ก่อนจะย้ายนะคะได้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเดินทางไปสักการะพระพุทธนวราชบพิตรพระประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน จากนั้นได้เดินทางไปกราบลาพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า ศาลเจ้าพ่อเมืองแข่ ศาลเจ้าพ่อแก้วเมืองมา อนุสาวรีย์พระยาสิงหนาถราชา และสักการะพระสยามเทวธิราชเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประกอบด้วยเครือข่ายทรัพยากรลุ่มน้ำจังหวัดแม่ฮ่องสอน สมาคมฟื้นฟูและพัฒนาลุ่มน้ำสารวิน เครือข่ายเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน สภาพลเมืองและเครือข่ายชาติพันธุ์ ได้เดินทางร่วมแถลงการต่อสื่อมวลชนเพื่อแสดงจุดยืนคัดค้านโครงการผ่านน้ำยวมสู่เขื่อนภูมิพล ณ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการนี้เครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีข้อเรียกร้องสองหัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เพิกถอนรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม ฉบับที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม และยุติการผลักดันโครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้แก่เขื่อนภูมิพล สอง ดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำในพื้นที่ภาคกลาง โดยการออกแบบการแก้ไขปัญหาน้ำทั้งระบบ โดยต้องเริ่มต้นจากการมีความรู้ความเข้าใจต่อระบบนิเวศ และจะต้องมองให้เห็นความเชื่อมโยงของปัญหาแต่ละอย่าง เพื่อวางแผนจากการทำโครงการบริหารจัดการน้ำปริมาณมหาศาลที่มีอยู่ในพื้นที่ก่อน เพื่อจะเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้ง โดยใช้ความรู้ทางเทคโนโลยีและวิศวกรรม ลงทุนสร้างระบบจัดเก็บและควบคุมน้ำที่มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่และไม่สร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศ ขอบคุณเพจ เฟซบุ๊ก สารวินสายน้ำแห่งชีวิตค่ะ
ค่ะ ต่อกันด้วยข่าวโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการคลังได้โอนเงินสนับสนุนให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสาม รอบที่สอง จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยนำไปรวมกับวงเงินสิทธิ์คงเหลือจากรอบแรกให้อัตโนมัตินะคะ แต่หากประชาชนที่ลงทะเบียนใหม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสาม หลังจากวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับวงเงินสิทธิ์รวมทั้งสิ้น สามพัน บาท สำหรับประชาชนที่จะใช้สิทธิ์ซื้ออาหารและเครื่องดื่มจากร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการผ่านผู้ให้บริการ Food Delivery Platform ซึ่งจะใช้บริการได้ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ ในเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวัน สามารถใช้จ่ายในโครงการได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทั้งนี้รัฐจะสนับสนุนเงินในส่วนค่าอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้นไม่รวมถึงค่าจัดส่งหรือค่าใช้จ่ายอื่นใด โดยขณะนี้มีผู้ให้บริการ Food Delivery Platform แล้ว สอง รายได้แก่ Grab และ ไลน์ แมน ค่ะ ผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่มในโครงการคนละครึ่งที่ประสงค์จะขายอาหารและเครื่องดื่มผ่านผู้ให้บริการ Food Delivery Platform สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไป ซึ่งเชื่อมต่อกับผู้ให้บริการ Food Delivery Platform ได้เพียงรายเดียว ซึ่งปัจจุบันมีผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่มที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้ว สามหมื่น ราย ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม สามารถลงทะเบียนได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันจนกว่าจะครบสิทธิ์ ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการแพร่ระบาดรุนแรงในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ประกอบกับการที่อุทยานแห่งชาติสารวินมีพื้นที่รับผิดชอบติดกับแนวชายแดน บ้านโพซอ ตำบลเสาหิน อำเภอแม่เสรียง และบ้านแม่สำแลบ ตำบลแม่สำแลบ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูง เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่ระบาด อุทยานแห่งชาติสารวินจึงขอขยายระยะเวลาการปิดแหล่งท่องเที่ยวและพักแรมในอุทยานแห่งชาติสารวิน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบ ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งท้องถิ่น ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจ เฟซบุ๊ก องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบ ได้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่น โดยได้เผยแพร่ภาพแผ่นพับที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง การเตรียมความพร้อมของผู้มีสิทธิเลือกตั้งในการเลือกตั้งท้องถิ่น ขั้นตอนการลงคะแนนการเลือกตั้ง และสื่อการ์ตูนความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งได้ศึกษาและเตรียมตัวก่อนถึงวันที่ไปใช้สิทธิการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาฟังสภาพอากาศประจำสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม ร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพ และปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ อันหนึ่งในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า ตุลาคม หย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น และเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลาม พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้มีฝนฟ้าคะนอง มีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และในวันพรุ่งนี้ คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง มีฝนร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ รายการเรามีช่วงใหม่ด้วยนะคะ ชื่อช่วงว่าภาษาถิ่นกับโอมูชูเปอร์ค่ะ ซึ่งเราจะมีคำคมคำที่เป็นภาษาต่างๆในท้องถิ่นของเรานำมาเสนอในรูปแบบโอมูชูเปอร์ค่ะ เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
กว่าทอละเจโชมุ กอนาดอเล I love you กว่าทอเล ชาโพปี กอนา กอนาดอเลบอไอนิ่ง
ค่ะคำคมที่น้องๆเพิ่งพูดจบไปเมื่อกี้นะคะ แปลว่ามองพระจันทร์แล้วคิดถึง อยากบอกว่าฉันรักเธอ มองดวงดาวแล้วคิดถึง อยากบอกว่าฉันรักเธอค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ข่าวโอมูโชเปอร์ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอลากันไปด้วยคลิปนั่งเรือทวนน้ำชมความสวยงามของแก่งผาแดง ซึ่งเป็นแก่งขนาดใหญ่ที่สุดของแม่น้ำยวม ส่งมาจากคุณสุวัฒน์ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมและดูข่าวสารย้อนหลัง ผ่านทางเพจ Facebook และ YouTube Channel โอมูโชเปอร์ สำหรับวันนี้ดิฉันนันทชา และคุณสิริขวัญขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ